สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกา ว่าประธานาธิบดีโจไบเดนได้ทำการต้อนรับและพบปะหารือกับประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำของฝรั่งเศส ที่ทำเนียบขาวเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา โดยในหนึ่งประเด็นสำคัญของการหารือเกี่ยวข้องกับสงครามในยูเครน ซึ่งผู้นำสหรัฐยืนยันว่ายังคงมีความพร้อมในการพบปะแบบตัวต่อตัว กับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน หากผู้นำรัสเซียต้องการยุติสงครามการสู้รบ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ยังไม่มีแนวโน้ม ส่วนทางด้านมาครงกล่าวว่า ฝรั่งเศสยืนยันสนับสนุนยูเครน และในเวลาเดียวกันจะร่วมหาทางยับยั้ง ไม่ให้ผู้นำของรัสเซียเป็นฝ่ายยกระดับความรุนแรง และเฟ้นหาแนวทางการแก้ไขปัญหาให้เป็นรูปธรรมมากกว่านี้ ซึ่งถ้าหากทางรัฐบาลมอสโกส่งสัญญาณพร้อมเจรจา ไบเดนก็กล่าวว่าสหรัฐจะไม่ดำเนินการฝ่ายเดียว แต่จะร่วมกับองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต อีกทั้งการเจรจาจะต้องไม่เป็นผลกระทบเชิงลบต่อผลประโยชน์ของยูเครนอีกด้วย